สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ ห้าร้อยแปดสิบแปด ของน้องแล้วนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาทั้งหมด ห้าสิบ รายการนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ สามร้อย บาททุกรายการนะคะ แต่ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ ปิดคู่นะคะ น้องลดให้พิเศษเลยนะคะ ที่คู่ละ ห้าร้อย บาทนะคะลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวกันใกล้ๆเลยนะคะ ด้านหลังก็จะมีรอยมวลสารแบบนี้นะคะ แล้วก็เนื้อผิวแตกรายง่านะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สองเป็นพระสมเด็จนะคะ มีคราบรักปิดทองนะคะ สามห่วงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เรียมกรอบกันน้ำนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สองนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามเป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้เลย ต่อไปรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ ส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวกันใกล้ๆเลยนะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ทรงเตารีดนะคะ พิมพ์เตารีดนะคะ พี่องค์นี้นะคะ มีคราบรักปิดทองนะคะ เป็นรายการที่ห้านะคะ ดูเนื้อผิวใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ หน้าสวยๆเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้านะคะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ เป็นพระ เขาชื่อพระไฟลวกมือนะคะพี่ เป็นชุดไฟลวกมือของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ ก็จะมีพระลีลาและก็มีพระเป็นทรงสามเหลี่ยมนะคะ ฝั่งด้านหลังจะมีเม็ดลูกอมด้วยนะคะ นี่นะคะ ส่องให้ดูให้ชมนะคะ มียันอักขระนะคะ เป็นรายการที่หกนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นรอยขรุขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ กล่องไม้ขีดนะคะ ถักลวดนะคะ องค์นี้นะคะ เรียมมาแบบสามห่วงนะคะ เป็นรายการที่แปดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่เก้านะคะ เป็นหลวงพ่อจาดนะคะ รูปหล่อนะคะ เป็นรูปหล่อนะคะ หลวงพ่อจาดนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่เก้านะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นพระแผงหลวงปู่สุขนะคะ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ มีรอยโรยผงตะไบทองด้วยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกล้วยนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนวัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ ด้านหลังมีเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะคะ วัดบ้านด่านนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อผิวก็จะมีคราบรักนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ วัดประดู่ชิมพี ด้านหลังเป็นตาลปัตรพัดยศนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญของขวัญนนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญขวัญถุงนะคะ เหรียญขวัญถุง หลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ด้านหลังก็จะมีรอยผ่านประสบการณ์มานะคะพี่ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้จะมีคราบเหมือนสีแดง ด้านหลังเป็นรอยแตกลายงานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ เป็นหลวงพ่อเกษมนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะ ที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงพ่อแดงนะคะ วัดเขาบันไดอิฐปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนั่งคุกเข่านะคะ ด้านหลังจะมีเขียนเลขเก้าสิบหกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ อายุครบแปดรอบนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อผิวว่านนะคะ เนื้อว่านนะถักรวดนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะคะ เกสาโรปีหนึ่งเก้านะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ หลวงพ่อแก้วนะคะ หลังแบบนะคะ เนื้อชุบรัก มีคราบชุบรักปิดทองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ นี่มีคราบทองสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดเป็นพระนั่งพานนะคะ นั่งพานวัดระหารไร่นะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ หน้าหลวงพ่อคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีต่อโค้ดทอทหารตรงจีวรนะคะ องค์นี้นะคะ ปีสองห้าหนึ่งแปด ฉลองอายุครบแปดรอบหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเหรียญนั่งพานนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังตัวหนังสือนะคะ เขียนว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ตรงใต้นี่ตรงใต้หลวงปู่จะมีทอทหารด้วยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จมีคราบรักปิดทองนะคะ องค์นี้เนื้อผิวสวยเลยนะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูใกล้ๆนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ รายการที่สามสิบนะคะเป็นพระคุณแผนนะคะด้านหลังจะมีพระพิฆเนศนะคะเป็นเหรียญเล็กๆฝังไว้สองเหรียญแบบนี้เลยนะคะหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ พระคุณแผนหลวงปู่ทิมนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบนะคะส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะรายการที่สามสิบเอ็ดเป็นหลวงพ่อเปิ่นนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะหน้าหลวงพ่อยิ้มยิ้มแบบนี้เลยนะคะหลวงพ่อเปิ่นขี่เสือนะคะ วัดบางพระนะคะจังหวัดนครปฐมเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะองค์นี้รายการที่สามสิบสองนะคะส่องให้ดูให้ชมกันใกล้ๆเลยนะคะเนื้อผิวเก่าแบบนี้นะคะเขียนว่าหลวงพ่อเดิมด้านล่างนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะเป็นพระผงหลวงปู่เผือกนะคะ เรียมใส่กรอบสีทองสวยๆเลยนะคะองค์นี้น่าจะเป็นเนื้อแบบพิมพ์ใหญ่นะคะนี่ดูความเนื้อเก่านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะเป็นแพะนะคะไม้แกะนะคะน่าจะเป็นไม้นิ้วดำนะคะเป็นออกสีดำๆแบบนี้เลยนะคะเป็นแพะไม้แกะนะคะหลวงปู่ทิมนะคะองค์นี้เป็นรายการที่ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะเป็นสิงห์นะคะ เป็นสิงห์ น่าจะหลวงพ่อกล้วยนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบห้านะคะมีผ้าจีวรพันไว้ที่หางแบบนี้ด้วยนะคะ นี่นะน้องส่องให้ดูให้ชมเลยนะคะเป็นสิ่งเนื้อโลหะนะคะองค์นี้รายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะรายการที่สามสิบหกเป็นรูปหล่อหลวงพ่อกล้วยนะคะกับแหวนนะคะด้านล่างนะคะ แล้วก็ด้านหลังเขียนวัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้ได้ไปคู่กันเลยนะคะ ทั้งแหวนทั้งรูปหล่อเลยนะคะ เป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ วัดโบสถ์โพธิ์ทอง ปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ หน้าหลวงพ่อคมชัดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะคะ หน้าคมชัดตัวหนังสือคมชัดสวยแบบนี้เลย องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกอายุแปดสิบสองปีนะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ ปีพศสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระรอดนะคะ เนื้อโลหะนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบสอง นะคะ เป็นเหรียญนะคะ หลวงปู่ยืนนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ เหรียญยืนปีสองห้าหกหกนะคะ เหรียญพระพุทธเจ้าสิบชาติกฐินรุ่นแรกธรรมอุทยานนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบสอง นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบสาม นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมปี สองห้าหนึ่งแปด นะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบสาม นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพธิ์นะคะ ถักลวดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ รายการที่ สี่สิบห้า นะคะ เป็นหลวงพ่อแดงนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงปี สองห้าหนึ่งสาม นะคะ รายการที่ สี่สิบหก นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ ปี สองห้าหนึ่งเจ็ด เหรียญนั่งคุกเข่านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบหก นะคะ รายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ อายุครบ แปด รอบนะคะ เป็นพระนาคปกนะคะ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ รายการที่สี่สิบแปดนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่สี่สิบเก้านะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อฝังโรยมวลสารแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สี่สิบเก้านะคะ ก็ด้านหลังมีรอยโรยมวลสารนะคะ รายการสุดท้ายรายการที่ห้าสิบนะคะ เป็นพระร่วงรางปืนนะคะ ด้านหลังนะคะ อันนี้จะพิเศษเลยนะคะ มีเป็นรูปปืนแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้าสิบนะคะ รายการสุดท้ายนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ